สาธุสาธุนะเมตินะเมติวันนี้มาสักการะบูชาองค์หลวงปู่รูปหล่อหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ ซึ่งคณิตยาศิษยานุศิษย์ ได้ สร้างรูปหล่อท่านขึ้นมาเพื่อที่จะได้ให้ลูกลูกศิษย์ลูกหาชาวอำเภอหนองบุญมาก ได้กราบสักการะบูชาซึ่งเป็นสำนักสงฆ์คลองเมืองเป็นสำนักสงฆ์ ร้างของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเก่นรองเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อได้สร้างขึ้นมาแต่ไม่มีพระพุทธเจ้ามาก็เลยลูกในทางคณะลูกศิษย์ ลูกหา ได้มาสร้างและก็ได้นำรูปหล่อองค์หลวงปู่มาประดิษฐานเพื่อจะได้เป็นมงคล กับสถานที่และก็ภูมิต่างๆก็ต้องอนุโมทนากับญาติโยมทุกคนที่มีส่วนร่วม ในการร่วมอนุโมทนา อากาศบริสุทธิ์ก็พาชม พาชมสำนักสงฆ์ ซึ่งเป็นสำนักร้างตอนนี้ก็ได้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาประพฤติปฏิบัติ ได้มาประพฤติปฏิบัติกันเป็น จึงได้ทุกวันนี้ก็จะเป็นจะเป็นลานทุ่งนา ที่ว่า ก็จะมีทางเดินจงกรม จะมีไก่ นี่ก็จะเป็นซุ้ม พาดูสถานที่ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นโพ แต่ก็จะมีคณะลูกศิษย์ญานุศิษย์ จะมีญาติโยมบางคนท่านเขาได้มาขอพร จึงได้สมดังปรารถนา แล้วก็ซื้อชุดไทยมาถวายอันนี้จะเป็นซุ้ม อันนี้เป็นซุ้มของนางน้อย ก็จะมีสบายของเขาเขาอยากได้ก็จะมีคนมากราบไหว้ขอพรก็พอได้ ถือว่าเป็นมงคลกับชีวิต อันนี้ก็จะพาดูบรรยากาศรอบๆสำนัก อันนี้ก็จะเป็นหน้าทางเข้าที่จะมากราบสักการะหลวงปู่ สำหรับญาติโยมที่มาจากต่างถิ่น